ต่อไปนะครับเป็นโจทย์ข้อที่ สิบเจ็ด นะครับบอกว่าวัตถุหนึ่งมีน้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมื่อชั่งที่ผิวโลก ถ้าชั่งวัตถุชิ้นนี้ที่ระยะห่างจากผิวโลกเป็น สอง เท่าของรัศมีโลก วัตถุนี้จะมีน้ำหนักเท่าใดนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็เป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักของวัตถุที่อยู่บนพื้นโลกกับระยะห่างจากผิวโลกออกไปนะครับ อันดับแรกเราก็มาดูวัตถุที่อยู่บนพื้นโลกก่อนนะครับ เราก็วาดทรงกลมขึ้นมาเปรียบเสมือนเป็นโลกนะครับ แล้วก็มีรัศมีเป็น R นะครับ R เมตร แล้วก็มีวัตถุก้อนหนึ่งนะครับ วางอยู่บนที่ผิวโลกเลยนะครับพบว่าการที่วัตถุวางอยู่ที่ผิวโลกเนี่ยจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดลงด้วยแรง เอ็ม จี นะครับ ซึ่ง เอ็ม จี ในที่นี้กำหนดให้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันนะครับ ขณะเดียวกันถามว่ามวลดึงดูดโลกไหม ดึงดูดนะครับด้วยแรง เอฟ จี แล้วก็ไปดูนะครับในที่นี้ จากสมการ เอฟ จี เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R กำลังสอง พบว่าจะมีมวลอยู่สองก้อนนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ จากนะครับ เอฟ จี เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วน R ยกกำลังสอง G คือค่าความโน้มถ่วงสากลนะครับ ในที่เราไม่ต้องแทนค่านะครับ เราติดไว้ก่อน M ก็ยังมีมวลอยู่สองก้อนนะครับ ก็คือวัตถุในที่นี้ก็มีอะไรครับ มวลก้อนนี้กับมวลของโลกนะครับ มวลของวัตถุนะครับ สมมุติให้เป็น M แล้วกัน มวลของโลกก็ให้เป็น M Earth นะครับ เอ็ม อี ระยะห่าง R กำลังสองก็คือระยะห่างของรัศมีโลกนะครับ รัศมีโลกจากพื้นโลกก็คือเป็น R นะครับ ในที่นี้ก็เป็น R ยกกำลังสองนะครับ R ดังนั้นพบว่าแรงโน้มถ่วงนะครับที่โลกดึงดูดก็คือแรง เอ็ม จี กับแรงที่วัตถุดึงดูดโลกก็คือแรง เอฟ จี แรงสองแรงนี้นะครับ แรงสองแรงนี้จะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็สามารถเทียบได้ว่านะครับ เอ็ม จี ก็มีค่าเท่ากับ G M M E ส่วน R กำลังสอง ซึ่ง เอ็ม จี ก็คือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุในที่นี้เขากำหนดว่าแรงที่โลกดึงดูดวัตถุเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันนะครับ อ่า ก็แทน สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เท่ากับ G M M E ส่วน R กำลังสองนะครับ อ่า ตั้งให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเกิดจากที่วัตถุวางอยู่บนผิวโลกนะครับ ต่อไปเราไปดูกรณีที่สองครับ กรณีที่สองก็คืออะไรครับ ก็เราก็มีโลกอยู่นะครับ นะครับ รัศมี R นะครับ R เมตร แต่ในนี้เขาเอาวัตถุก้อนเดิมนะครับ ไปวางที่ระยะห่างจากผิวโลกไปเป็นสองเท่ารัศมีโลกก็ต้องเป็นเพิ่มอีก สอง อาร์ นะครับ อ่ะ วัตถุอยู่ตรงนี้ แน่นอนครับ ในที่นี้แรงโน้มถ่วงก็จะลดลงนะครับ ค่า G ของมันจะไม่เหมือนบนโลกนะครับ ก็คือตัวนี้ โลกจะดึงดูดวัตถุด้วยแรง M ค่า G นะครับ สมมติให้เป็น จี เอ็กซ์ ละกันครับ อ่า ตัวนี้มันก็หมายถึงน้ำหนักที่โลกพยายามดึงดูดวัตถุขณะที่อยู่ห่างจากผิวโลกออกไปนะครับ เป็นสองเท่าของรัศมีโลกนะครับ แล้วขณะเดียวกันมวลก้อนนี้ก็จะดึงดูดโลกเหมือนกันด้วยแรง เอฟ จี นะครับ ก็เข้าสมการเดิมครับ อ่ะ ก็ไปดูเลยนะครับ เข้าสมการเดิม ก็สมการ เอฟ จี เท่ากับ G M ก็คือมวลไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อยู่บนโลกก็มวล M นะครับ อยู่ที่ ห่างออกจากโลกไปก็มวล M นะครับ มวลเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นค่าคงที่ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ยังแทน M นะครับ เหมือนเดิม มวลก้อนเดิม ส่วน M อีกตัวหนึ่งก็คือมวลของโลกนะครับ ซึ่งมันเกิดจากการดึงดูดซึ่งกันและกันระหว่างมวลที่ห่างออกไปจากผิวโลกกับมวลของโลกนั่นเองนะครับ ซึ่งมวลมีมีค่าคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อ้าว ส่วนระยะ R ครับ ทีนี้เรามาดูครับ ระยะ R ต้องเปลี่ยนไปครับ เมื่อเราเอาไปเอาวัตถุนั้น ออกห่างจากผิวโลกเป็นรัศเป็นระยะ สองเท่ารัศมีของโลกนะครับ ถามว่าห่างจากโลกเท่าไหร่ เราต้องนับจากจุดศูนย์กลางออกไปครับ ก็เป็น หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ นะครับ ดังนั้น R ก็จะเป็น สาม อาร์ ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ อ่า ดังนั้นเราก็จะเทียบได้ว่านะครับ เหมือนเดิมดูนะครับ แรง เอฟ จี ที่มวลดึงดูดโลกกับแรงที่โลกดึงดูดวัตถุ แรงสองแรงนี้เท่ากัน เราก็สามารถเทียบได้ว่า นะครับ เอ็ม จี เอ็กซ์ จะเท่ากับ G M เอ็ม อี ส่วนอะไรครับ เก้า อาร์ ยกกำลังสองนะครับ ให้เป็นสมการที่สอง เราไปดูสิ่งที่โจทย์ถามครับ ทั้งหมดเลย โจทย์ถามว่า นะครับ ถามว่า วัตถุก้อนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเอาไป ไว้ห่างจากผิวโลกเป็นสองเท่ารัศมีโลกวัตถุจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เราถามถึงน้ำหนักก็คือถามถึงสมการที่สองใช่ไหมครับ ตัวนี้ห่างจากผิวโลกไปเป็นสองเท่าของรัศมีโลกนะครับ ก็ไม่ยากครับ เราก็เอาสมการที่สองนะครับ ตั้งนะครับ หารด้วยสมการที่หนึ่งนะครับ เราจะได้ว่า สมการที่สองตั้ง ก็คืออะไรครับ เอ็ม จี เอ็กซ์ เท่ากับ G นะครับ M เอ็ม อี ส่วนอะไรครับ เก้า อาร์ ยกกำลังสอง ใช่ไหมครับ สมการที่สอง ส่วนในสมการที่หนึ่งก็คืออะไรครับ สมการที่หนึ่ง จำได้ไหมครับ นี่ครับจำได้ไหมครับ สองร้อยเจ็ดสิบ กลับเศษเป็นส่วนนะครับ ขึ้นมาคูณก็เป็นอะไรครับ นี่ ก็จะเป็นอะไรครับ R R ยกกำลังสองส่วนอะไรครับ G M M E นะครับ R นี่ไงครับ ตัดไปเลยครับ นี่เหมือนกัน R ก็ตัด R ไปครับ ดังนั้นพบว่าน้ำหนักที่ห่างออกไปจากผิวโลกเป็นระยะ สอง เท่าของรัศมีโลกนะครับ ก็จะได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ส่วน เก้า ก็อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามสิบ นิวตันนั่นเองครับ คือคำตอบ